แล้วก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะฮะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับผมบอสอีกแล้วนะฮะ แล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม Stick War สองนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็เป็นเกมที่เราก็ได้เล่นกันไปแล้วใน อี พี แล้วนะฮะ ซึ่งความเดินตอนแล้วเนี่ย เราก็ได้ไปโจมตี อาณาจักรของพวกอาชีดอน ชาโดวาดเนี่ย ที่เป็นตัวของซอสวาดแบบเก่าแต่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะฮะ แล้วก็ไปตีตัวของอาณาจักร Magic Q นะฮะ ซึ่งในตอนต่อไปเนี่ย เราจะได้ไป สู้กับตัวอื่นๆนะ ที่ก่อกบฏกันที่ เวสวิวนะฮะ เราก็จะ ไปลุยกันเลยนะฮะ เริ่มมาแล้วก็มีมาทั้งหมดห้าตัวนะฮะ แล้วก็จะเป็น คือฝั่งนู้นเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเลยนะฮะ ที่เรามีประมาณตอนเนี้ย มันจะมีเหมือนกันหมดเลย เราก็จะเอาหน้าไปไว้ตรงกลางเก่าตรงกลางก็ได้ก่อนนะฮะ ก็ดีเดี๋ยวผมจะต้องการนักขุดไปเป็นพวกปั๊มมานะ มาแล้วครับ แล้วชายว่าผมวิ่งเข้าใส่เดียวกันนะไม่สนุก เราวิ่งเข้าไปใส่เดียวกันก็ทำเลย มันมีเหมือนกันเลยฮะ ก็ไอ้พวกนี้ก็ให้มันคอย support ผมส่งชาโดว์ผมกลับบ้านก่อนไม่งั้นนี่ตายนะ ติดพิษติดพิษ นี่นี่มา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  นี่มันมานาสี่ตัวโอ้ย พี่พี่ครับพี่ครับพี่พี่ครับพี่พี่พี่ครับพี่ครับไปไปเลย พี่รักษาสิ อะไรล่ะ ไปกับเขาดิ มืดทำอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลางอยู่ตรงกลาง เกือบตายใช่ได้ว่าผมเข้ามาแล้ว เกิดต้นวิ่งกลับบ้านก่อน ตอนนี้ต้องการอาเชอพี่พี่ไปไหนพี่ไปไหนกลับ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 ไม่ไม่น่าไหวอ่ะ เราต้องมีอาชิดอนก่อนนะฮะ ไม่งั้นไม่ บอกเลยว่าเละเป็นขี้แน่นอนไอ้พวกนี้ก็เดินช้ากันจริงนะ โอ้เบียดแล้ว กลับบ้านไปเลยเนี่ยไม่ต้องมายืนให้ติดพิษตายคาบ้านหรอกกูเลือดสาดเลยอืมอืม ต่อไปต้องการสเปียร์ตันเพิ่ม ก็ซอสว่าเป็นตัวตายตัวแทน ไม่ดีกว่า โอ้เก็บตังค์มาซื้อมาจิคิวเออได้ซื้อแล้ว ก็ก็มีอาชิรอนทั้งหมดสามตัวเราจะสร้าง เอ่อนี่ แต่ยังสร้างไม่ได้เล่นเวลาแล้ว นี่ตอนนี้เราก็ได้สเปียร์ตันมาแล้วเพิ่มตัวหนึ่ง อันนี้อีกตัวก็เลือดใกล้เต็มแล้วก็เอาออกมาให้เอ เมอร์ลิกฮิวไปเลยนะฮะไม่ไม่เสียเวลา แล้วผมก็จะเอานักขุดแร่เพิ่มครับมัน ช้ามากเลยตอนเนี้ย ได้แมจิกคิวมาสองตัวนะเราก็จะไปลุยกันเลย อืม ตอนนี้ผมรวยมานามาก รู้สึกตัดสินใจผิดที่เอาตัวมานาสี่ตัว เฮ้ยพี่ไม่ต้องไว้ไว้กับผมพี่ เดี๋ยวเราไปกันเลย ชาโดรามันนำไปก่อนครับ นำไปซึ่งแสงอืมบอกเลยว่าไม่น่ารอดครับแต่ลำตำบอลวิ่งกันกันนำเลย อยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวผมเพิ่งนึกได้ ตัวผมไปติดพิษจากไหนคือพี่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 ไม่ต้องไปเออเออตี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  ตีอะไรมีประโยชน์สุดแล้ว ฆ่าตัวยิว เด็ดเด็ดเด็ด อะไรคือ <laughs> ผู้หญิงตัวฆ่าแล้วเสียงตามเป็นเสียงผู้ชาย โอ้ไม่ใช่ละ ไปเลยไปเลย กลับกลับกลับพี่กลับพี่กลับโอ้ยไม่ต้อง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 ไปไปมานี่มานี่ เนี่ยตอนนี้ก็รอเวลาอย่างเดียว เลยเลยผลตอบแทนจากตรงกลางเนี่ยเป็นของเราทั้งหมดไม่มีทางที่คนอื่นจะไปได้ครับผมรับไม่ได้ นะ ตอนนี้เนี่ย ทหารของผมที่ผมสร้างเพิ่มมาเนี่ยก็เสร็จที่เรียบร้อยเราก็เอามาเสริมนี่แล้วพร้อมบุกกันเลย โอเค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  ที่เหลือเป็นชาโดราดก็ได้ คนผมเต็มแล้วคนผมเต็มแล้ว เดี๋ยวรอชาโดราดอีกสองตัวแล้วลุมบอลเลย เรียงขบวนทัพให้ในให้สวยๆเลยอ่านั่นแหละเห็นแล้วก็ชื่นใจ นี่นี่ชาโดราดมาแล้วชาโดราดมาแล้วนี่ชาโดราดมาอีกตัวชาโดราดชาโดราด สองตัวนี้เอามาไว้นี่อ่านั่นแหละสวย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  บุกเลยครับพี่ วิ่งกันไปสี่ตัวอี แล้วก็มาเจอกับผู้ที่วิ่งกระดำปังมือมือ ชิวิชิวิชิวิอ่าลองหนตีติดพิษตีติดพิษ ปังมือ อ๋อคือที่พวกตัวผมมันติดพิษเพราะว่า มีแมจิกคิวอ่านตอนนี้ก็ยิงกันรัวๆยิงกันกับ เรียบร้อยแต่เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม แล้วก็ได้กำราบกบฏของเราเป็นที่เรียบร้อยเอานี้ก่อนแล้วกันเอามาเอานี่ จะได้จะติดพิษ นะแล้วก็มาอยู่กันที่นี่ครับ เป็น ดินแดนแห่งคนยักษ์นั่นเองครับ แล้วก็ไปลุยกันต่อเลย ตอนนี้ป้อมผมจะหน้าตาเปลี่ยนไปผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไม แต่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะครับ เลือดมันน้อยอะ ผมว่าไม่น่าใช่นะ เสกสเปียร์ตันกับซอสวานมาก่อน โอ้เดี๋ยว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 ผมว่าไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่ ผมว่าไม่ใช่ผมต้องอาอาชิดอน ผมว่าแปลกๆอะผมว่าแปลกๆโอ้ย เดี๋ยวเอาไปซื้อเรื่องครึ่งรอดไปเออ เชียร์ตันผมตายเอาอาชิดอนยิงอาชิดอนยิง ไม่งั้นนี่สวยเลยนะ อาเซตอาเชอร์นี่ก็ไม่มีสักตัว เอาไปล่อตาล่อใจวิ่งก่อน วิ่งไปด้านหลังวิ่งไปด้านหลัง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ควบคุมไม่ได้แต่บังคับให้มันเดินไปได้ดีฉลาดฉลาดฉลาด เรียบร้อยเออยังไม่ตายยังไม่ตายอีกนัดหนึ่งเรียบร้อย เอานี่อะไรนะ
You fools thought Inamorta belonged to you.
อืม
We have been here all along, biding our time, growing with the power, while your armies destroy themselves in battles over land that belongs to me.
ผมก็ไม่ค่อยแปลไม่ค่อยออก อ่ะ
But now you have enslaved my babies, and I will wait no more. Now you will feel the wrath of the Chaos Empire. <laughs>
Today we come together representing each of the rebel nations to offer a truce. We wish to join your Order Empire. Clearly there is a bigger threat that we cannot face alone. That monster was right. All we've been doing for years is making ourselves weak. Today we can unite and share this new land, so none shall live as rebels again.
เดี๋ยวผมจะขึ้นซับไว้ให้นะฮะเพราะว่าผมแปลไม่ค่อยออกจริงๆฮะ คือแบบว่า เราไปจับยักษ์ของไอเมดูซ่ามาฮะไปจับไปเป็นทาสของเรา แล้วทีเนี้ยไอ้พวกที่เหลือเนี่ย ที่เป็นก่อกบฏเราก็จะขอเข้าร่วมกับจักรวรรดิออเดอร์ของเรานะ ก็ ประมาณนั้นนะเดี๋ยวผมจะทำคลิป เนื้อเรื่องอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่ามันต้องไปโยงกับ อี พี เอ่อไม่ใช่สิ เกม Stick War ภาคที่แล้วด้วยนะผมก็โหดเกินนะมาเล่นภาคสองก่อนภาคหนึ่งก็ ไปต่อกันเลยดีกว่าฮะ อื แล้วก็ คือผมงงนะฮะว่า map มันชื่อไอฮิลแต่ผมอยู่ที่ swamp อืมไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่ไปเรียบร้อยเราได้รูปปั้นใหม่รูปปั้นของจักรวรรดิออเดอร์อันใหม่ที่น่าตาเท่กว่าเดิม แล้วต่อไปเนี่ย สิ่งเราต้องสู้ด้วยก็คือพวกของ Chaos Empire นั่นเองฮะ จักรวรรดิ Chaos ตอนนี้ผมไม่กล้าธนูของผมออกไปจากกำแพงเลยครับเดี๋ยวดูพวกกามิกาเซ่วิ่งมาใส่ระเบิด ย่างย่างตายเหมือนตัวเมื่อกี้อีก เราต้องยิงสกัดกั้นก่อนมัน ยิงไม่โดน เจริญจริงๆครับนี่เวฟต่อไปก็มาแล้วพวก ก็ต้องพยายามสกัดกั้นไปก่อนนะฮะไม่งั้นนี่ กำแพงบ้านแตกนี่ต้องเอา ซอสหวาดไปเป็น ตัวตายตัวแทนหรือจะเอาสเปียร์ตันเป็นตัวแทงดีฮะสเปียร์ตันมันอ่ะเอาสเปียร์ตันมาก่อน สักตัวหนึ่ง เดี๋ยวที่เหลือจะทำยังไงก็ค่อยว่ากันมันมันชื่อไอฮิวใช่ไหมฮะแล้วเรามาอยู่ที่สวับได้ไง โอ้ย มันมากันอีกแล้ว ระเบิดทีนี่หายกันไปหลอดหลอดหลอด รอบนี้ไม่ใช่ bomber ที่มาเป็นคนยักษ์แล้วไอ้ bomber ก็มา ผมว่าเบเตอร์ผมค่าดูแย่ละ แต่ไม่เป็นไรครับ archer ผมก็ยิงกันไป แล้วก็ปราบคนยักษ์ไปแล้วแล้ว ผมว่าผมจะเอาเนี่ยเอาพวก ยักษ์ธาตุมาสักตัวหนึ่งมาปาหินให้ผม หรือว่าบ้านมันจะโดนหินถล่มตายแน่แน่ มีเศษซากเหลือหรอกครับพี่ สวยแล้ว ต้องการคนขุดทองรัว เพื่อการทองผมต้องการทองผมหิวทองสเปียร์ตันผมอาการหนักแล้ว มันตีเป็นเอลอีอ่ะ ตีกระจายด้วยแล้ว เบตันผมก็โดน อือหือ แล้วโนแมนก็มาแล้ว ผมมาละโนแมนอืมอาจจะตีสัก ทีสองทีนะวิ่งเลยวิ่ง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 กลับบ้านเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เนี่ยคาเจนอาชีเดอร์ก็ยังไม่ได้สร้างเออเดี๋ยวให้มัน ใช้ป้อมแทงไว้ก่อน ไม่ไม่แล้วเรามีสเปียร์ตันหนึ่งตัวสเปียร์ตันวิ่งออกไปตาย ระเบิด เรามีธนูทั้งหมดโอเคโอเคยังยังยังอยู่ยังอยู่เอาไมเนอร์มาขุดได้ เพราะว่ามันจะไปตีไม่โดนธนูผมโอ้ยตีเข้าไปตีเข้าไป เออก็ถือว่ายังกำจัดยักษ์ได้ทันเวลาก่อนที่สเปียร์จะตายบอกอืมอืม ตายไปคนหนึ่ง ใครมัน นั่น นะฮะ ไม่นะ พวกคนขุดแร่โอ้โห มันมี Castle Archer เป็น undead ไอเอ็นตัวปลาติดพิษนี่น่ากลัวนะฮะตรงนี้เราได้เนี่ย ยักษ์ท่าสักตัวหนึ่งไปปาหินอัดหน้าเป็นตัวแทงให้เราละมันน่าจะแทงได้ดีกว่าสเปียร์ตันมันเลือดเยอะกว่าด้วย อืม ยังดีนะที่ พวกธนูเนี่ยยังยิงได้อยู่ ผมจะเอาธนูสักสองแถวนะ อันนี้ นี่น่ากลัวนะ ใช้ป้อมแทงฮะ ไม่มีวันโลก เออมีแหละอันก็มีอยู่แหละ ใช้ป้อมแทงอะ แต่มันอาจจะเงียบเราได้รับ เด็กหน่อยมาตัวหนึ่ง วัดจึง เราคนต้องมาเจอพี่ใหญ่ พี่ใหญ่อย่าทำร้ายน้องนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาเป็นเพื่อนร่วมเกิดกันแล้วกันนะ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรครับเพื่อนพี่ดงพี่น้องของไอ้เทียบ บุกตีเลย ซิกมา เออ เราบุกไปเลยเราบุกไปเลยหายิงให้หมดยิงให้เละพวกคนสุดท้องเนี่ยไม่ต้องมีกันหรอก ปาใส่เลยปาใส่ปาใส่ ต้องกลับไปเตรียมตัวเรื่องตัว เฮ้ย เป็นสเลปใจอันติดพิษติดพิษติดพิษติดติดติดพิษแล้วไอ้น้องเนี่ยปาใส่เลยให้ ที่เหลือยิงตาม อืมเรียบร้อย โอ้ผมก็ไม่เข้าใจมันเมลิกมันต้องไปแทงด้วย มานี่มานี่มานี่กลับกลับกลับเลยกลับเลย ถ้าไม่มีใครชุบก็ไม่ต้องแทง อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะโอ้ ตายกันเกือบหมด เออลองลองตีดูลองตีดู วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เอาละฮะตอนนี้วิ่งไปแล้ววิ่ง ยิงกันรวม ยักษ์ผมแทบป่าอะไรไม่โดนเขาเลยฮะ เราจะเน้นให้เขาไปตีนี่เลย ป้อมนะขยับไปแล้ว ไอทีก็แรงเหมือนกันนะแรงเอาเรื่องแรงเอาเรื่อง ทั้งบ้านเลย เรียบร้อยฮะ เราก็กำจัด ตัวที่ นี้ลงไปได้ฮะ พวก bomber ไอไอที่ทำให้ยักษ์มันตัวใหญ่ขึ้นอ่ะ เราเอา Fire Arrow ไปก่อน ไปต่อกันเลยฮะนี่ เดี๋ยวตอนนี้น่ะ เราก็จะมาเล่นกันเลยละกับนี่ครับ Jungle Knight เราไปกันเลยฮะ ตอนนี้ก็ มีนี่ซอสหวานมาสามตัวโอ้ย bomber bomber เออนางไข่นางไข่พี่ครับ นี่มีคนมาอ่ามีคนมาเหยียบ จริงก็ตีหน้าเราไม่โดนตีโดนแต่รั้วก็ดีเหมือนกันดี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 อ่าเรียบร้อยตุยไปแล้ว เนี่ยยากเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเปรียบเหมือนตัวของ อะไรนะ เปรียบเหมือนตัวของ Spearton ของฝั่งจักรวรรดิออเดอร์นะฮะอันนี้อันนี้เป็นจักรวรรดิ จักรวรรดิ Chaos ก็เป็น Jungle Knight แบบนี้แหละ ตอนนี้เรา มี Jungle Knight สองตัวมี Jungle Knight สองตัว ต้องการ Spearton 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 เข้าเลยก็ได้อ่าเข้าไปเลยครับด้านมาก่อน อืมหืมอืมหืมอืมหืมอุ้ยมีท่าเดียวไม่ใช่กระทืบด้วยอืมกระทืบนี่แหลกหลาย แล้วเหมือนว่าตอนแอนิเมชันจะตีไม่เข้าเลยนะอ้าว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  อ๋อกด space นี่ทำงี้ได้ด้วยเหรอเอ้าก็ไปบอกพี่ พี่เอ้ยเพิ่งมาบอกอะไรผมโดนนี่ นี่ครับ Spearton มาแล้ว คือ Spearton กับ Jungle Knight เนี่ยเป็นคู่ปรับกัน มันจะมีท่าแอนิเมชันตอนสู้กับ Jungle Knight อยู่เดี๋ยวผมจะให้ดูฮะ แต่เราต้องการตัว support โดนลุมนี้แบบนี้นี้ก็เละเป็นขี้เหมือนกันเออมันมาแล้วมันเอาแล้ว สู้แล้ว ว่าคู่นี้ได้เห็นกันแน่นอน ถ้าอาชิเดอร์มันไม่ลาดคิวนะ เอาแล้วเอาแล้วแล้วโอ้ยอาชิเดอร์มันลาดคิวอะ รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้จะให้คนดูดูสักหน่อยว่าแอนิเมชันมันเท่มากเลยอะ เออ ไอชิเดอร์เหรอทำอะไรไม่คิด โอ้โหเดี๋ยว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 อืมอืม ไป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 นี่ นะครับเรามี Spearton สี่ตัวไปสู้กับพวก Jungle Knight สี่ตัวแหละแต่แต่แต่มันอาจจะโกงคือมียักษ์ตัวหนึ่งอะ เดี๋ยวผมอาจจะได้เห็นแล้วแหละ โอ้ยอย่าขอเห็นหน่อย อุ้ยมันติดไม่ติด อันนี้จะติดอันนี้ติดอันนี้ไม่ติดไม่ติด โอ้ยไม่ติดหรือมันมีแค่ Stick Empire ไม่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  Stick War สองก็มี ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแบบนี้นี่นี่ครับ นี่หนีหนีเลยหนีเลยเออเอาตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยมันเจ็บสองตัวแต่ไม่ติดสักตัวเลยอะไรเนี่ย เออเอาโว้ย ไปไปครับไปครับไปครับว่าตอนเนี้ยผมอยากได้เอ็นสเลฟแจน พวกทาส ทาสใช้อ่าฮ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 ่า มารับใช้ข้าซะดีๆกลับมาเล่นกันต่อดีกว่าฮะนี่เราได้เมอร์ลิกแล้วมามาฮิมามาฮิวอาชิดอนฮิวสเปียตันหน่อยอ่า ซื้อซื้อได้ เรื่อยๆหน่อยนะให้มัน นี่ไอ้พวกเนี้ยมันขุดกันเร็วๆเลย เชื่องช้ากันจริงๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อาจจะได้เห็นสักตัวหนึ่งก็อือ ฟาดกันกันนำ ตีกันก็ไม่โดน มันปล่อยยักษ์ตัวหนึ่งสู้เงี้ยนะ เฮ้ย ที่เลือดมันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ยเอายักษ์มายักษ์มายักษ์มา ไปแทงเขาตรงหน่อยไอ้นี่สู้กันนี่มาแล้วมาแล้วแล้ว แทงเออ มองไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยเห็นอะ มันบังกันเนี่ย ว่า มันบังอะไรกันเนี่ยโคตรเลวอะ เออกลับกลับแบบนี้ก็กลับสิครับ จะอยู่รออะไร มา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 มันกลัวครับเพื่อนไอชิรอนไม่แบบนี้ต้องการตามไปเก็บให้ถึงที่ไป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 วิ่งไปวิ่งไป เออขัดขวางว่าไม่น่าเลย นี่มาแล้วมาแล้วกระโดดไปแทงเออคอขาดบาดตาย แทงสักตัวหนึ่งอ่าเรียบร้อยไปเรียบร้อยตายตายตามไปบทขยี้ครับตามไปบทขยี้ เอาสเปียร์ตัวหนึ่งไปตายบ้าเอาไปตายตัวหนึ่งอ่านี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าถ้าเจอในข้ามยังไม่มีแอนิเมชั่นโอ้โหมือมือลิกวิ่งขึ้นเร็วกว่านี้หน่อยผมต้องรอเวลาฆ่ามือลิก ไม่ใช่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 ให้ยิงจังเงินไหนข้าวลิกอะไร รอบไม่ได้อีกโอ้ พี่สู้กันหน่อยก็ไม่ได้เหรอพี่เจอกันไดกับสเปียร์ตันเนี่ยคนเหมือนกันนะต้องการธาตุอีกตัวหนึ่ง สักตัวหนึ่งอ่ะโอ้มาเป็น ปลาหินสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย ไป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 เลยไปเลยไปเลย ไม่สนจงสนใจ อืม เออมันจะมีใจแอนเยอะเกินเออ คนยักษ์เยอะเกินไปไม่ได้ละ รับแบบนี้รับไม่ได้เนอะเอ้ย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 เจ็บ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 เอาเรื่องเจ็บเอาเรื่องอืมอืมฟาดโดน แล้วมีถอย ถอยก่อนแล้วยิงไม้ ตายหมดเลย ทำยังไงดี เอ้ย วิ่งยักษ์มันเป็นตัวแทงไปก่อน โหวิ่งตีนโอ้ยไปเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาวิ่งดิครับรออะไร เดี๋ยวต่อไปนี่ละผมจะใช้ พวกเนี้ยเป็น แท้งแม่งไปเลยนะผมจะ อาจจะไม่ค่อยใช้ spear ดอนแล้วเพราะถ้าผมรวยเนี่ยผมจะใช้นี่ไปเลยที่เราจะเอายักษ์อีกตัวหนึ่งเข้ามาประจำการและบุกโจมตี นี่ครับนี่ครับนี่ครับแท้งแท้งดีเด่นประจำปีครับเมอร์ลิกครับไม่ใช่อะไรหรอกยักษ์ธาตุเมอร์ลิกครับ ให้รางวัลเลยเฮ้ย ว้า ไปต่อครับเราไม่ต้องการยักษ์เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วเขาสามตัวก็พอละ ไออาชีดอนโอ้โหไอพวกนี้มันก็มันขุดของบ้านเองจนหมดโอ้โห นี่ยักษ์ ยักษ์มันปลาแล้ว stun ได้ถือว่าดีมากเลยนะคืออาจจะไม่จำเป็นต้องแทงแต่สามารถ ปาให้ stun แล้วยิงไม่เข้าได้ ให้ยักษ์นำหน้าอาชีดอนนะอาชีดอนมันวกเปียก อันนั้นโดนปลาแล้วโดนมาแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เมอร์ลิกนี่ช่วยฮิวหน่อยช่วยฮิวหน่อยตายกันหมด ปลายักษ์ปลายักษ์ไอ้ยิงพวกปลาชีดอนก็ยิงพวกแล้วก็จักไป ยักษ์ล่วงแล้วยักษ์ล่วงแล้วยักษ์ล่วงแล้วโอ้โห ป้อมนายมันช่างน่ากินซะเหลือเกิน กินไปเลยกินไปเลยกินไปเลยกินสักหน่อยก็คงไม่เป็นไรใช่ไหมใช่ใช่ใช่ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเรียบร้อย แล้วเราก็ได้ทำการเอาชนะตัวของ Jungle Knight มันได้ที่เรียบร้อยแล้วแล้วต่อไปเนี่ยผมจะอัพนี่เลย เป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วเนี่ยก็ก็จะเป็นด่านสุดท้ายของคลิปนี้นั่นเองฮะ ซึ่ง ก็ไปลุยกันเลยฮะ เอาล่ะครับเราก็มากันแล้วมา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  เราจะมาสู้กับพวก พวกซอมบี้กันนั่นเองนะครับ แล้วก็เปิดมาด้วยเนี่ย พวก miner กำลังจะขุดทองนั่นเองฮะแล้วก็มีซอสวาตัวหนึ่งมายืนคอย ดูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไรนะเฮ้ย นั่นมัน เอ้ยตีไม่เข้าเออเข้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ยังไงติดพิษแล้วเราจะรักษาพิษให้มันไม่จะฆ่ามัน ตีมันฆ่ามันโอ้ยทำอะไรได้บ้างครับพี่ ยิงเข้าไหม อือ คือถ้าเข้าใกล้ค่อยติดอ่ะเฮ้ยแทงสุดยอดลงไปแล้วแทงสุดยอดลงไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลับกลับโอ้โหติดพิษด้วยยังไม่ได้ไอดีให้มันเลยโอ้โห เจริญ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 แทงกันกระหน่ำเลย เจริญเจริญโอ้โห หยุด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 ทำตัวมันแทงไปแล้ว โอเคเราเอา undead เฮ้ย ใช่ archer นำก็กระไรอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย archer ยิง undead ครับ ลืมไปเลยลืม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  เรามีนี่ ไหนดูสถานการณ์ตอนนี้สิ เมอริกจะตายเมอริกจะตายเมอริกจะตาย กับตัวหนึ่งหวังว่าเมอริกตัวนี้ยังจะลังยอดอยู่นะครับยังรอดยังรอดยังรอดไอ้พวกที่เหลือมาต้องวิ่งกลับก่อนวิ่งกลับก่อนวิ่งกลับก่อน เดี๋ยวเมอริกตายตัวแทงตัวแทงตัวแทงดีเด่นตัวแทงดีเด่นใจเย็นใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มเอ้ย พ่อหนุ่ม ไม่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 สาวสาวไม่ใช่หนุ่ม เฮ้ยอย่ากลับกลับกลับ เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกหดหู่ เดี๋ยวรอใจแอนมาก่อน ไปไปไปออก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 มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปไปไปไม่ห่วงคืออยากให้เมเมอริกมันฮิวป้อมได้อะมันจะดีมากๆผมก็ไม่ต้องการว่าผมจะทำทำไม คืออัปเดตก็เยอะเกินนะด่านเนี้ยเยอะเกินติดพิษกันกระหน่ำกันนวง เฮ้ยออกมาขุดเมืองสิครับพี่ปลาปลาหัวปลาถั่ว ปลาหัวซอมบี้ทีหัวแตกตาย ยักษ์มันก็ตัวเล็กด้วยอ่ะก็ต้องขยายยักษ์ให้หน่อยฉันเลือกเยอะๆตีแรงๆนี่ปลาหัวทีหัวแตกโอ้ยยักษ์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 ใจเย็นยักษ์ใจเย็นยักษ์กลับกลับเลยกลับเลยแบบนี้นี่เปลืองเงินฟรีนะครับยักษ์ อ่าฮะ วิ่งไปก่อนเลย ยักษ์ตัวใหญ่ขึ้นเริ่มเพิ่มขึ้นเลยสวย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  ตัวบนจะตายแล้วน่ะ ช่วงอัปเดตนี่ก็เยอะมาเยอะเกิน ยักษ์คือจะตายอยู่แล้ว เฮ้ยพีชีพไอพีชีพไอพีชีพ กลับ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 เลยกลับเลยยักษ์เลยกลับเข้าบ้านไปเลยเนี่ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เฮ้ยใครมาใครมาเฮ้ย นี่นี่นายมันนี่นี่ โอ้ยซอมบี้มันเยอะไปแล้ว ถ้าเยอะแบบนี้นะเราต้องใช้ตัวตี ตีไกลเอตีตีเอวีเออใช่ใช่ตีวงกว้าง เฮ้ยอ๋อธนูยังคงอยู่ดีอยู่ เดี๋ยวผมสร้างนี่แมจิกคิวมาตัวหนึ่ง เออเฮ้ยธนูจะ ฮาวเป้งมาแล้วฮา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 ว ฮาวเกินฮาวเกินด้วยบางทีนะ พยายามเดินตามหลังหลังของยักษ์ไว้ บ้างนะตีดีมากๆเลย โหนี่ซอมบี้กุมหัวเลยนะโอ้โหนี่หนักใจเลย กุ้มใจเลยกุมหัวเลยดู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 ซอมบี้เลยกุมหัวเลยโอ้โห โอ้ยพี่พี่พี่เออคุณปู่ครับไม่ต้องทำอะไรระเบิดบ้านปูม ปู่นี่ ตีทีที่หลังจะหักเหลือคุณปู่ แล้วก็จบกันไปไปที่เรียบร้อยกับกับการต่อสู้กับพวกซอมบี้นะฮะพวกผีที่ตายไปแล้วก็ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แต่ถ้าคุณอยากเห็นคลิปนี้อีกก็กด subscribe หรือกดทั้งสองก็ได้นะแล้วก็ถ้าคุณอยากให้เพื่อนของคุณดูคลิปอะไรดีๆแบบนี้อีกก็กดแชร์ให้เพื่อนคุณได้มาดูคลิปปันๆแบบนี้กับ พวกคุณได้เลยนะฮะแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย